สวัสดีค่ะพี่น้องมาครับ มากินไอ้บักม่วงน้ำตาสอน
โอ้ยส้มพี่น้องส้มมาเอาเบิ่ง
คุยกับพริกเกลือเนาะ
ว้าวอำโอ้ยข่อยบ่อยากเบิ่งน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บบ่เฒ่า
อร่อย
อืม
หับนี้40 เหรียญนะฮะ
อืม40เหรียญ
เป็นเงินไทยเราเท่าไหร่
200
อย่ามาใกล้มากอายกล้องนะ
มากำลังดีเลยกำลังดี
อันนี้กินใจกลางมันก่อน
อืม
อืม
แค่ได้กินก็อืมอืมอืมกินนี่แหละนั่งนี่แหละ
อืม
อืม
อร่อยครับ
อืม
เปรี้ยว
ใช่
เขาปรุงรสได้ดีมาก
น้ำจิ้มแซ่บใช่ไหม
อืม
น้ำจิ้มแซ่บ
แต่คุยหลายไปได้บักม่วงเสียหลายกว่าน้ำไอ้พริกแก้วพริกป่น
บ่เป็นหยัง พริกหมดก็เราก็ไปเฮ็ดใหม่อืม <laughs> พริกเบิดเราไปเฮ็ดใหม่อืมข้อยละน้ำกลืนน้ำลายนำเอิกๆแม่น
อืม สมอยาก
แม่นกลืนน้ำลายนำเอิกๆอยู่ข้อยก็ได้อืม
ว้า เน้นกินนะฮะ
อืมนี่ไม่เน้นพูด <chuckles>
ไม่เน้นพูด เพราะบักม่วงจะหลุดออกจากปาก
<chuckles>
อืม
อืมเปรี้ยวอีหลีโอ้โฮแค่ได้กินข้อยก็อื้อฮือ
ไม่เปรี้ยวนะยายชิมดู
บ่ไม่เอาน้ำลายข้อยแตกอยู่นี่อืม
เออ
ที่หันงวกหันงากอยู่ผู้ถ่ายรูปก็ไล่ตามอยู่นี่น่ะ <chuckles> ไอ้อะกินกันยังทะเลาะกันอยู่พี่น้อง
ที่แรกว่าจะไปหากินน้ำหวานนะ
เออ
แต่ได้ของเปรี้ยวมา
อาโอ้โฮน้ำจิ้มก็จิ้มหลายคัก
บอกแล้วเพื่อนมา เพื่อนมาเยี่ยมมาเยี่ยม
อื้อฮือน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเด้อไอ้เฒ่าสอนกินแบบคือบ่ส้มนี่ล่ะอืมไม่เอายายกินของเปรี้ยวไม่ได้
อืม อืม
แต่เมื่อ2วันก่อนน่ะ
ชื่นใจพี่น้อง ได้กินแบบนี้แล้วชอบ
อา แต่เมื่อ2วันก่อนน่ะยายกินส้มตำตั้งแต่ตี5 <laughs> 2วันซ้อนเลยอันสิยกไปเฮ็ดหยังนี่น่ะมันเลยกล้องอืม
อืมพี่น้อง
แซ่บๆป๊าดอืมคุยไหม
แซ่บอีหลีเด้อครับ ไม่เว้าเล่นเด้อ
อืมเออข้อยละน้ำลายแตกอ้าวงวกอีกแล้วงวกซ้ายอีกขวาอีกแล้ว
เฮ้ยถ้าเป็นนายหนูเห็นแล้วนะ
อืม
ตึกแตกไม่ใช่บ้านแตกนะตึกแตก
อืม
ถูกแล้วครับ
อ่ะ อย่าร้องเสียงหลงนะ
แบบ ถ้ากินอ่ะ เราสามารถเทพริกเกลือโรยก็ได้ครับ
กินแบบนี้แหละ แบบนี้แหละแซ่บ
ถ้ามันหมดเราก็ทำใหม่ แถมครับ
แล้วไงประมาณนี้
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง Yana Tason นะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า